คุณผู้ชมครับอย่างที่น้องดาวบอกไปครับว่าใครที่กำลังจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจออนไลน์แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงหรือว่าควรจะต้องทำอะไรบ้างอะไรเป็นสินค้าที่ณตอนนี้โลกออนไลน์เขาเป็นที่ต้องการกันเดี๋ยววันนี้ครับเรามาคุยกับแขกรับเชิญซึ่งแน่นอนว่าคุณผู้ชมคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วกับผู้ที่มีความประสบความสำเร็จครับเกี่ยวกับเรื่องของการขายของออนไลน์กับดรแนนวันนี้ไปพบกันเลยครับกับแขกรับเชิญของเราดรวรพันธ์จันทรากุลศิรินะครับหรือว่าดรแนนออนไลน์ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ับ
โอ้โหวันนี้ดร
สวัสดีครับ
ะ
แนนสวยมากๆเลยนะคะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ใช่
ชื่อดรแนนเนี่ยก็คือประสบความสำเร็จในเรื่องนี้อยู่แล้ว ยอมทิ้งเงินเดือนหลักแสนๆเลย เพื่อมาลุยธุรกิจ
อืม
ค่ะ
ออนไลน์ มีเคล็ดลับทำยังไงได้บ้างคะทำให้ธุรกิจออนไลน์เนี่ยปังขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ ก็อันดับแรกถ้าจะทำธุรกิจออนไลน์นะคะ เราต้องเลือกดูก่อนว่าเราจะขายสินค้าอะไรนะคะ ซึ่ง
อืม
อืมค่ะ
เป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจเลย ทีนี้ถ้าเรามีสินค้าอยู่แล้ว
ครับ
ก็ ก็ ก็สามารถเอาความ ความรู้ในโลกออนไลน์ไปใช้ได้
ค่ะ
แต่ถ้ายังไม่มีอะค่ะ ก็ให้เลือกสินค้าที่เราชอบ
อืม
แต่ว่าแนนก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกไม่ได้เหมือน กัน ว่าจะเอาสินค้าอะไรที่ตัวเองชอบ
ครับ เออ
ก็เลยมีหลักการแบบนี้ว่า
ค่ะ
เอ๊ะ งั้นเราก็ไปดูว่า เอ่อ สินค้าอะไรในโลกออนไลน์ที่มันขายดี สาม อันดับแรกบ้าง
ครับผม
อืมค่ะ
อันดับสาม ปรากฏว่าเป็นพวก เอ่อ เสื้อผ้าเครื่องประดับของใช้ตกแต่ง
ค่ะ
อืม
ร่างกายนะคะ อันดับ สอง ก็จะเป็นพวกแบบเครื่องสำอางครีมบำรุงผิว
ครับ
อันดับ หนึ่ง ค่ะ
ค่ะ
คืออะไรรู้ไหมคะ
อะไรครับ
อาหารเสริมค่ะ
โอ้โ
โอ้โฮ
อา
ฮ
ซึ่งแม้ว่าเราจะเป็นคนที่แบบไม่ชอบทานอาหารเสริมก็ตาม แต่ว่า
ครับ
ในเมื่อธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกิจอันดับ หนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าอย่างที่แนนเคยคิดนะ เอ๊ะ มันมีคนขายกันเยอะแล้วอะ
ค่ะ
อืม
แต่ที่มีคนขายกันเยอะเพราะว่าคนซื้อเยอะกว่า
ครับ
แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ ใน เอ่อ ประเทศไทยเนี่ยมีคนซื้ออาหารเสริมมากถึงเกือบ
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ
อื
โอ้โฮ
เยอะมาก
มแสดงว่าคนสมัยนี้คือหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น
ๆใช่ค่ะ
อันนี้คือเฉพาะผู้หญิงหรือว่ารวมผู้หญิงผู้ชาย
อืม
หมดเลยค่ะทั้งประเทศไทย
ด้วยคะโอ้โฮแสดงว่าผู้ชายนี่ก็หันมาดูแลตัวเองเหมือนกัน
คือตอนนี้เหมือน trend เรื่องของการดูแลสุขภาพมันมาเยอะมากขึ้นคนก็เลย
ใช่คนก็
มาแรงนะคะ
สนใจมากยิ่งขึ้นด้วย
ไม่อยากแก่ ไม่อยากเจ็บต้องสวยเด้งตลอดค่ะ
อืม ครับทีนี้เรื่องของหลักสำคัญล่ะครับในการ
ค่ะ
ค่ะ
ทำธุรกิจออนไลน์เลยอะคือคือเรื่องของการหาสินค้าหรือเปล่าหรือว่าเรื่องไหนเป็นสำคัญที่สุดครับ
คือพอเราหาสินค้าได้แล้วเราเลือกสินค้าได้แล้วค่ะ สิ่งที่สำคัญของแม่ค้าออนไลน์คือเรื่องสต็อกที่เป็นปัญหาหลัก
ครับ โอ้ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะแนนก็เลยมีเทคนิคเรื่องของการทำออนไลน์โดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้า
ค่ะ
โดยใช้ระบบใหม่ที่เป็นระบบ Dropship Fulfillment ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
เราสามารถเป็นแม่ค้าออนไลน์ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องเสี่ยง แล้วก็ขายไม่ได้ก็ไม่ต้องกลัวว่าสต็อกจมหรือว่าขาดทุนค่ะ
อืมแสดงว่าคลายปัญหาสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของเงินทุนเลยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้ไม่สต๊อกของแล้วจะทำยังไงให้เราขายดีคะ มีเคล็ดลับยังไงบ้าง
เออ
ต้องบอกว่าจริงๆ
คะ
ตอนนี้อยู่ที่ความรู้แล้วค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
เราเลือกธุรกิจได้เลือกสินค้าได้แล้ว ก็ไม่ต้องสต็อกเลือกระบบที่ดีได้แล้ว เราต้องมีความรู้ค่ะ
อืม
ความมุ่งมั่นอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
วันนี้ความรู้หรือช่องทางการจัดจำหน่ายเป็นเรื่องสำคัญ ว่าเราจะทำยังไงให้คนซื้ออะค่ะ
ค่ะ
หรือลูกค้ามองเห็นเรา
อืม
นั่นก็เลยคิดว่าความรู้เนี่ยมันสามารถเรียนรู้กันได้โดย
ครับ
ค่ะ
ผ่านคอร์สออนไลน์ค่ะ
ใช่แล้วอะแต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องคอร์สออนไลน์ขออนุญาตเข้าถึงโปรโมชันก่อนแล้วกันเพราะ
อืม
อาค่ะ
ว่า
ได้ค่ะ
มาแต่ละครั้งเองจำกัดแค่ห่
ใช
นึ่งร้อยสายคือคนสมัครกันไม่ทันเลยดรแนนขอโปรโมชันอีกสักรอบฮะ
<laughs> ได้ค่ะ สำหรับรายการ ห้าเช้าเล่าเรื่องวันนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ จากราคาปกติ
ค่ะ
เก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ วันนี้ หนึ่งร้อย ท่านแรก ค่ะนะคะ เหลือเพียง เก้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะ สแกน คิว อาร์ Code กันได้เลยค่ะนะคะ หรือ ไลน์ แอท ดี อาร์ เก้าเก้า หรือโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สาม เก้า ห้า สาม ห้า ได้เลยค่ะ
ครับผม อ่ะ เพราะฉะนั้นโปร โปรโมชั่นนี้รีบจับจองกันเลยหนึ่งร้อย
โอ้โฮเรียกได้ว่าโพรโม
ค่ะ
ท่านแรกเท่านั้น
ชัน
แป๊บเดียวหมดนะ
มาแรงแล้วก็คุ้มค่ามาก ๆ เลย แล้วคอร์สนี้นะคะ ถ้าสมัครไปแล้วเราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ?
ก็จะได้เรียนเอ่อเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ได้เลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลย
ครับ
ค่ะ
หรือมีความรู้อยู่แล้วก็สามารถมาต่อยอดได้ ตั้งแต่เรื่องของการปรับโปรไฟล์
ค่ะ
Facebook
อืม
สร้างหน้าร้านในโลกออนไลน์แบบฟรีๆ ไม่เสียตังค์เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการเวลาเรามีเอ่อสร้างแฟนเพจคือหน้าร้านในโลกออนไลน์เราไม่ต้องเสียตังค์แล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำภาพทำวิดีโอ
ค่ะ
ให้ดูสวยงามน่าติดตามนะคะ
ค่ะ
อืม
หรือว่าเรื่องของการคิดแคปชั่น การเขียนคำโฆษณายังไงให้ดึงดูดสะดุดตาสะดุดใจคนดู
อา
เข้ามาอ่านเสร็จปุ๊บตัดสินใจซื้อเลยอย่างเงี้ยค่ะมี
ค่ะ ไม่แบบไม่ลังเลเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
คะ?
อันนี้ก็จะสอนหมดเลย และที่สำคัญนะคะ ยังจะสอนเรื่องของการยิง ad โฆษณาให้ไปถึงกลุ่มเป้าหมายได้ตรงกลุ่มแล้วเราจะได้ไม่ต้องเสียค่า
ครับ
ad โฆษณาเยอะด้วยค่ะ
อืม เป็นสิ่งสำคัญนะเลย
อืมค่ะ
สิ่งสำคัญแหละในการซื้อขายของออนไลน์ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดไม่มีความน่าเชื่อถือแต่สินค้ามันดีแค่ไหนก็ตามคนก็ไม่ซื้อ
ใช่ค่ะ ใช่
คนก็ไม่กล้าซื้อ
หรือเขาอาจจะไม่เห็นเรา
ใช่ หรือเขาอาจจะมองไม่เห็นเราเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
อย่างที่ดร
ค่ะ
ค่ะ
แนนบอกนะครับ อ่ะ คุณผู้ คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมอยากเรียนขออีกหนึ่งช่องทางกับโปรโมชั่นนะฮะ
ค่ะเอ่อติดต่อมาที่ ไลน์ แอท ดี อาร์ เก้าเก้า ได้เลยค่ะนะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code เลยนะคะ หรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สาม เก้า ห้า สาม ห้า หนึ่งร้อย ท่านแรกในวันนี้พิเศษมาก ๆ เลยค่ะ จะได้คอร์สแถมด้วยค่ะ
โอ้โฮ
อืม
นะคะคอร์สแถมคอร์ส
ค่ะ แถมอะไรบ้างคะ?
TikTok ค่ะ
ขอ TikTok
โอ้โฮเป็น
เล่น TikTok
อา
Trend มาแรงเลยนะคะ
ยังไงให้ได้ตังค์
ครับผม
อ่านะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือคอร์สไลฟ์สดค่ะ ไลฟ์ยังไงให้คนรัก แล้วควักตังค์ให้เราซื้อสินค้าจากเรา
นี่
ทั้ง
เออ
ค่ะ
TikTok ทั้งไลฟ์สด อันนี้เป็นคอร์สแถมฟรีพิเศษในเดือนแห่งความรักนะคะในเดือน่ที่กำลังจะเอ่อตรุษจีนด้วยนะคะวันนี้นะ
นี กำลังจะถึงนี้ ใช่
ค่ะ
คะ
อ่า ต้อนรับนะครับในศักราชใหม่ของ ของตรุษจีนด้วยในเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะตรุษจีนค่ะ
อย่างที่บอกไปครับว่าแน่นอนว่าคนที่เขามาเรียนเนี่ยอาจจะมีทั้งความรู้บ้าง ไม่มีความรู้ก็สามารถเรียนได้หมดเลย
เรียนได้หมดเลยเพราะว่าเรามีครูพี่เลี้ยงค่ะสอนเสมือนจับมือทำเลยนะคะ
ครับ อืม
อืมค่ะ
สอนตั้งแต่โหลดโปรแกรมโหลดแอปพลิเคชัน
ครับ
กดตรงไหนก็จะบอกแคปหน้าจอสอนกันเหมือนจับมือทำแล้วก็
ค่ะ
เออ
หนึ่งร้อย ท่านแรกเนี้ยค่ะ จะได้รับคอร์สพิเศษ สอง คอร์สนี้ฟรีด้วยนะคะหลังจาก
ครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อย ท่านแรกขออนุญาตกลับไปแล้วค่ะ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทเหมือนเดิม
ใช่เพราะฉะนั้นรีบๆนะ
โอ้โฮต้องรีบเลยใช่ไหม พี่
ต้อง
รีบ
ยศสนใจไหมคะรีบเลยนะคะ
รีบโอนวันนี้เลยนะคะ
ๆสมัครไปเรียบร้อยแล้วฮะ
โอ้โฮ <chuckles>
<chuckles> เรียนไปวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ
โอ้โห
อ๋อ
จบคอร์สแล้วฮะ
จะสร้างธุรกิจออนไลน์ได้
ค่ะ
ใช่เดี๋ยวจะสร้างธุรกิจออนไลน์กับเขาบ้างดีกว่า
แล้วนะคะ
ให้ทันกับจด เห็นบอกว่าในคอร์สนี้เองเนี่ย นอกจากจะมีการแบบมีครูพี่เลี้ยงสอนอยู่แล้วประกบ
ค่ะ
ค่ะ
คู่ในการทำทุกอย่างเลย เห็นบอกว่ามีผู้ประสบ มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายที่ประสบความสำเร็จมาแชร์ด้วยถูกไหมฮะ
ต้องบอกว่าครูทุกคนที่มาสอนในคอร์สเนี้ย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้สอนตามทฤษฎีไม่ได้เป็นอาจารย์ที่ไหน แต่เป็นแม่ค้าออนไลน์ตัวจริง
อื
อืม
ที่ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์หลักล้าน
ม
อ๋อ
จริง ๆ แล้วกลั่นกรองมาจากประสบการณ์
โอ้โฮ
คือเขาได้ลองผิดลองถูก
ครับ
ค่ะ
ได้แบบศึกษาจนกระทั่งมันแบบเอออันเนี้ยมันคือในโลกของความเป็นจริงที่มันใช้ได้ แล้วเอาประสบการณ์เนี้ยค่ะ มาถ่ายทอดให้กับนักเรียนโดยตรงเลยจากประสบการณ์
อืม
อืม
ครูออนไลน์หลักล้านค่ะทุกคน
ครับผมเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ทฤษฎี
จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกกันเนาะ ก็คือมาเรียนได้เลยมีคนลองผิดลองถูกมาให้เราเรียบร้อยแล้ว
ใช่เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เราก็สามารถเรียนกับผู้ที่มีประสบการณ์ได้เลยใช่
ใช่
ครับ
ไหมคะ
ค่ะหนึ่ง
ผม
ค่ะ
ร้อย ท่านแรกพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ เก้าสิบเจ็ดบาท
ค่ะย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่องทางในการสมัครคอร์ส ถ้าสนใจต้องทำยังไงบ้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถ้า ถ้าสนใจสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ หรือว่า ไลน์ แอท ดี อาร์ เก้าเก้า นะคะ หรือว่าโทรมาก็ได้นะคะ ตาม เอ่อ เอ่อ คิว อาร์ Code หรือว่าตามหน้าจอเลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สาม เก้า ห้า สาม ห้า นะคะ หนึ่งร้อย ท่านแรกค่ะ นอกจากได้ราคา เก้าสิบเจ็ด บาทแล้ว
ค่ะ
ครับ
ยังจะได้แถมฟรีนะคะ คอร์ส TikTok Marketing ก็คือหาเงินจากการเล่น TikTok ได้
อืม
อืม
แล้วก็ไลฟ์สดนะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ที่แบบ
ครับ
อุ๊ย คนไลฟ์สดเก่งๆ นี่หาเงินได้เป็นแสนเป็นล้านนะคะ
ใช่แป๊บ
อืม
เวลาขายออนไลน์
เดียวเนี่ยเป็นชั่วโมงหนึ่งคือ คือ
ใช่
ค่ะ
รายได้เขาเป็นวินาทีเลยนะ
วันหนึ่งอ่ะคนที่ไลฟ์เก่งๆ
โอ้โฮ
เนี่ยนะคะ ขายได้วันเป็นล้านค่ะ
โอ้โฮ
อื
นี่คอร์สคอร์สไลฟ์สดนี่แบบว่า
ม
เออ
หาเงินเยอะมากนะคะ รวยกันแบบพลิกชีวิตเยอะมากแต่คอร์สนี้เราแถมให้ฟรีเลยค่ะ
ครับ
สำหรับท่านที่โอนมา หนึ่งร้อย ท่านแรก มีครูพี่เลี้ยงคอย
ต้องรีบเลยนะคะ
ค่ะ มีครูพี่เลี้ยงคอยดูแลนะคะ
ครับ
ค่ะเรียกได้ว่าจับมือสอนเลยใช่ไหมคะ
ใช้โทรศัพท์มือถือ ใช่ ใช้โทรศัพท์สื่อเครื่องเดียวด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือในช่วงเวลาเรียนเองก็สามารถเรียนได้ทุกคนด้วย หลังเลิกงานก็สามารถที่จะเรียนได้
ใช่ค่ะเรียนตอนค่ำ
หรือว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้ใช่ไหมคะสะดวกแล้วก็ตอบโจทย์ในยุคสมัยนี้มากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ใครที่สนใจนะคะต้องรีบสมัครได้เลยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้เนี่ยเราไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะอย่างที่บอกว่าการเรียน
ครับ
การเรียนออนไลน์คอร์สธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องนะ ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในครั้งนี้ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณดรแนนมากๆเลยนะคะ ที่มาบอกเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ๆเลย
ะ
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละย้ำโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม เก้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้น สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่มุมจอ ก็สามารถได้รับโปรโมชั่นดี ๆ แบบนี้ เปิดโอกาสในการทำธุรกิจออนไลน์ให้กับคุณผู้ชมทุก ๆ คนด้วยในยุคสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ ออนไลน์เป็นทางรอดของทุก ๆ คนในยุคปัจจุบันครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งฮะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามข่าวสารกันต่อครับ